คำว่าบุโรบุโดนักโบราณคดีและนักประวัติศาสตร์แปลความหมายไว้หลายอย่างเช่น แปลว่า วิหารที่ตั้งอยู่ณหมู่บ้านบูดู หรือแปลว่าวิหารที่เด่นอยู่บนยอดเขา หรือแปลว่าพุทธวิหารที่ยิ่งใหญ่ หรือมาจากคำว่า ประบวกพุทธะ หรือปรมะบวกพุทธะ หมายถึงบรมพุทธะ หรือพระพุทธเจ้าองค์ที่เป็นใหญ่ที่สุดในบรรดาพระพุทธเจ้าทั้งปวง ครูไม่ใหญ่เลือกเอา ความหมายตรงนี้ แบบ บุโรบรมบุดูพุทโธ บรมพุทโธ แปลว่า หมายถึงพระพุทธเจ้า ที่ยิ่งใหญ่ นี่ไหมจ๊ะ ซึ่งหมู่คณะเราจะคุ้นกับคำนี้มากเลย บรมพุทธเจ้า นี่ เพราะนั้นเนี่ย ครูไม่ใหญ่ว่าตรงนี้น่าจะใช่ เพราะถ้าท่านไม่มีความสำคัญหรือไม่มีความยิ่งใหญ่ ในการบรรลุธรรมหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะได้โดยพระองค์เองและถ่ายทอดความรู้ให้กับมนุษย์เทวดาแล้วก็ ฉายานี้เกิดขึ้นไม่ได้เนี่ย แล้วก็จะไม่มีใครมาสร้างรูปเคารพอย่างนั้น เพราะฉะนั้นรูปเคารพตรงนี้นี่ เป็นรูปเคารพที่หมายถึงบุคคลที่ควรบูชา นี่ เพราะว่า ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองและถ่ายทอดความรู้ให้ผู้อื่น ไม่ควรถูกทำลาย ไม่ควรถูกทำลาย ควรได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ และการเทิดทูนเอาไว้ แต่ตอนนี้ก็ยังอยู่นะจ๊ะ